สวัสดีครับทุกคนใครเคยเจอปัญหาแบบนี้กับผมบ้าง คือพัดลมหยุดหมุนนะพัดลมการ์ดจอนะหรือพัดลมคอมพิวเตอร์ครับผมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวไหนตัวไหนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แต่ครับของผม2ตัวนะตัวนู้นด้วยนะไกลๆตัวนู้นนะตัวสุดท้ายเลย นะครับ อันนี้มีวิธีแก้นะครับติดตามในคลิปแล้วก็อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะเดี๋ยวผมทำ วิธีการให้ดูนะครับ ตัวเมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นกันนะครับผมจะเป็นการ์ดจอตัวนี้นะครับผม ตัวนี้กับตัวนี้นะครับผม2ตัวนี้นะ ก็คือมันจะมีปัญหาเรื่องอุณหภูมิของแรมนะครับ102องศากับ100นะครับจริงๆตัวอื่นก็มีปัญหาหมดเพราะว่า thermal pan มันแห้งแล้วนะครับผม อันนี้ มันมีปัญหาเพิ่มขึ้นกรณีว่าถ้าสมมุติอากาศร้อนมากๆทำให้ ตัวการ์ดมัน leak มันร้อน heat สูงนะครับทำให้มันจะดับง่ายนะอันนี้ผมก็จะมาแก้นะครับถ้าแก้เนี่ยถ้าพัดลมติดครบ3ตัวนะครับอุณหภูมิน่าจะลดไปประมาณสัก4องศาได้นะโดยประมาณนั้นตอนนี้ตอนกลางคืนนะครับตีหนึ่งกว่าๆแล้วตีหนึ่งครึ่งแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าถ้าแก้แล้วมันจะทำให้อุณหภูมิลดลงไปได้อีกสักเท่าไหร่นะครับกลางคืนจะลดไม่มากนะแต่ตอนกลางวันนี่ชัดเจนนะครับ4องศาได้แน่นอนเลย เดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับผมน้ำมันตัวล้างหน้าคอนแทคครับ CRC นะแนะนำว่าใช้ยี่ห้อนี้นะครับหรือถ้าจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ ไม่รับประกันนะครับว่ามันจะแห้งหรือเปล่าหมายถึงว่ามีคราบตกค้างหรือคราบน้ำมันเหลืออยู่หรือเปล่านะครับแต่จริงๆตัวพัดลมมันก็น่าจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องคราบน้ำมันนะเพราะว่าไม่ใช่ แผงอิเล็กทรอนิกส์แต่มันจะมีแผงอิเล็กทรอนิกส์ด้านหลังของคอยทองแดงนะครับผมก็เลยเลือกแบบนี้ดีกว่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น blower นะครับสำหรับที่จะเป่าให้มันแห้งเร็วขึ้นนะ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆก็แล้วแต่นะครับผมพวกน็อตไขควงอะไรก็แล้วแต่การถอดของคุณเลยนะครับผม มาดูกันอีกครั้งนึงนะครับอันนี้หมุนให้ดูนะครับหมุนด้วยมือนะ นี่ เห็นไหมครับตัวนี้นะ ไม่หมุนไม่ไปนะครับ นี่นะครับ ฝืดนะครับฝืดหมุนไม่ออกคือสตาร์ทไม่ได้ครับ คือพัดลมมันสตาร์ทไม่ได้นะ ก็ให้ทุกคนนะครับผมหาไขควงตัวเล็กๆนะครับเนี่ยมาถอดตรงนี้นะครับเนี่ย ถอดตรงเนี้ยตรงใต้ใบพัดเนี่ยครับพวกนี้นะครับ ผมแบบนี้ก็ได้นะครับผมไขควงแบบนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมถอดออกมาเลยนะครับ ครับผมอันนี้ผมถอดออกมาแล้วนะครับผมเนี่ย3ตัวเนาะ แล้วก็อันนี้มันก็จะทำงานลำบากหน่อยนะครับตัวนี้มันยังไม่หมดประกันนะครับแต่ว่าผมไม่อยากไปเคลมคือเสียเวลาในการขุดเนาะ เดี๋ยวผมก็จะฉีดน้ำมันเข้าไปในทางนี้นะครับผมไม่ได้ฉีดให้ดูเนาะ ฉีดเข้าไปในนี้ เพื่อล้างคราบเขม่านะครับ ล้างคราบเขม่าตะกันน้ำมันที่มันแห้งออกนะครับแล้วก็ลองหมุนไปให้มันฟรีให้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาฉีดให้ดูนะครับผมฉีดเข้าไปในร่องนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ยแต่ว่าผมจะฉีดไปทางนี้นะครับไม่ให้ลงแผงวงจรเนาะฝุ่นจะได้ไม่หนีไปทางอื่นนะครับ ก็หมุนไปนะครับ จริงๆมันจะเข้าไปน้อยมากเนาะ จริงๆถ้าเรามีแบบเข็มหรืออะไรนะครับ ช่วยได้ก็จะดีมากเลยนะครับ ส่องเข้าไปข้างในเลย เดี๋ยวผมลองแงะดูก่อน เอานี่ใส่เข้าไปในแกนเลยนะครับเนี่ย แกนพัดลมเนาะ ยัดมันเข้าไปข้างในเลย ครับเนี่ย ฉีดเข้าไปเลยครับ มัน น้ำมันมันแห้งอะครับ มันแห้งอยู่ข้างในเนาะ มาดูกันครับผม อันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะ ตัวนี้จะเป็นตอนแรกพังตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้พังตัวนี้นะครับ นี่หมุนทุกอันให้ดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวติดมือ นะครับ โอเค นี่พังตัวนี้นะ ครับ ก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ ที่ผมยังไม่อยากไปเคลมเพราะว่ามันยังขุดได้เงินอยู่นะ ก็ ไม่อยากเสียรายได้ อันนี้คราบนะครับ คราบพวกฝุ่นมันอาจจะมีจากใบพัดด้วย แล้วก็มีจากข้างในด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปติดตั้งแล้วรอดูกันนะครับ ให้สังเกตพัดลมตัวนี้นะครับ กับตัวนี้นะ ตัวนี้ นะครับ อันนี้มันสตาร์ทนะ มันก็หมุนขึ้นมาเลยนะครับผม เดี๋ยวรอดูตอนมันรันจริงๆนะครับ ครับผม ตอนนี้มันกลับมารัน3ตัวนะ ตัวเนี้ย เพราะตัวนี้ตัวกลางเสียนะครับผม เดี๋ยวไปดูตัวนู้นนะ ครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ เห็นไหมครับ หมุนปกติละ หมุนครบ3ตัวแล้วนะครับ นะครับ อันนี้มีเทคนิคอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมไปบอกข้างในบ้านแล้วกันนะครับ ไม่ได้นะครับ ผมต้องบอกตรงนี้ เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องพัดลมนะครับจำนวนนับพัดลมอย่างตัวยี่ห้อนี้นะครับ Zotac นะครับผม การเซ็นเซอร์ของพัดลมนะครับ จะเป็นตัวนี้นะ ตัวริม ตัวปลายนะ ตัวปลาย ตัวฝั่งเสียบการ์ดเสียบจออยู่ฝั่งนู้นนะครับ แต่ตัวปลายเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์อยู่ 2 ตัวนี้ไม่มีนะครับ เวลามันดับ สมมุติว่าเวลามันดับอยู่ในเคสคอมพิวเตอร์นะครับผม ถ้า2ตัวนี้ นะครับ 2ตัวนี้ดับ ตัวนี้ไม่ดับนะครับ พัดลมรอบมันจะมองเห็นอยู่ว่าพัดลมติดอยู่ มีพัดลมรอบอยู่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าตัวนี้ดับนะครับ 2ตัวนี้ยังติดอยู่นะครับผม ก็จะ มองไม่เห็นว่าพัดลมทำงานอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้นะครับ การ์ดจอตัวอื่นผมไม่รู้นะครับว่าเซ็นเซอร์อยู่ที่ตัวไหนนะครับ หรือว่ามีทุกตัวนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมเข้าใจว่ามีตัวเดียวนะครับ เซ็นเซอร์พัดลมน่าจะมีอยู่ที่พัดลมแค่ตัวเดียวนะครับผม ครับผมมาดูตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมชี้ดูนะ นี่นะครับรอบพัดลม ที่เวลาทำงาน3ตัวเมื่อกี้102นะครับตอนนี้เหลือ101นะครับเมื่อกี้ ประมาณ101เหลือ96นะครับประมาณ4องศาประมาณนี้แหละครับผมถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วตรงรอบพัดลมตรงนี้นะครับที่ผมบอกตอนที่อยู่หน้าเครื่องนะครับรอบพัดลมที่บอก 97% 98% นะครับนี่ผมสั่งรันรอบพัดลมที่ 100% นะครับนี่แฟน ครับแฟนสั่งรัน100นะครับแต่มันทำรอบไปที่89 87นะครับ มันอาจจะเสื่อมสภาพแล้วแต่ตอนมาตอนแรกก็ไม่เคยถึง100นะครับผมจะมีบางยี่ห้อนะครับที่พัดลมรันถึง 100% นะครับ ตัวนี้ ที่ผมบอกแล้วนะครับผมว่าเซ็นเซอร์นะครับผม เซ็นเซอร์ของพัดลมนะครับที่บอกว่าอยู่ตรงตัวไหนนะครับของ Zotac นะครับใครที่ไม่ได้ข้ามคลิปก็จะได้ฟังนะครับผมตัว อุณหภูมิเห็นไหมครับเหลือประมาณ98 100แล้วเห็นไหมครับลดประมาณเกือบ4องศานะครับผม ช่วยได้เยอะนะครับ อันนี้เป็นเหตุผลที่อย่างหนึ่งที่ผมบอกนะครับคือพัดลมพอเวลามันรันไม่ถึงร้อยหรือว่าไม่ครบ3ตัวนะครับผมมันจะมีปัญหาเรื่องอุณหภูมิของแรมนะครับที่มันสูงขึ้นไป4องศานะครับคุณลองคิดดูว่าสมมุติว่าตอนกลางวันอุณหภูมิขึ้นไป34หรือ36นะครับผมอุณหภูมิการ์ดถ้าคิดง่ายๆเลยตัวแรมนะครับก็จะขึ้นไปตามประมาณ4องศาด้วยกันนะครับสมมติถ้าภายในห้องร้อนประมาณสัก34อุณหภูมิภายนอกนะครับ34แล้วตัวการ์ดนะครับก็สมมุติอันนี้ก็ขึ้นไปประมาณสัก104นะครับ แทนที่เราจะ OC ได้เพิ่มขึ้นทำให้แรงขุดเพิ่มขึ้นนะครับมันก็ไม่สามารถ OC ไปได้นะครับเพราะว่าตัวแรมนะครับต่อให้ตัวแรมตัวนี้ทนได้ประมาณ110องศาเนาะผมเคยรัน110องศา108องศาคือ ยังไม่มีปัญหานะครับก็คือไม่ค่อยดับนะครับนานๆดับทีนะครับผมแต่ว่าถ้า เราลดอุณหภูมิพวกนี้มาได้นะครับ4องศาลองคิดดูผมก็จะสามารถ OC เพิ่มได้อีกนะครับเนี่ยผม OC แรมแค่800เองเพราะว่าตัว อุณหภูมิของ แรมมันสูงนะครับตัว thermal pan มันเริ่มเสื่อมนะครับอันนี้ยังไม่ได้ส่งเคลมรันมาประมาณ11เดือนแล้วนะครับผมคือพัดลมมันเสียก่อนคือจริงๆอยากจะส่งเคลมมากๆเลยแต่ว่ามันกลัวเสียเวลานะครับก็เลย รันด้วยวิธีนี้ไปก่อนนะครับ ก็ยอมซื้อสเปรย์ราคาสูงมาใช้นะครับ สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาบอกสาระดีๆสำคัญเกี่ยวกับ เรื่องอิเล็กทรอนิกส์เรื่องไฟฟ้าเรื่องช่าง ให้เพิ่มเติมนะครับผม สำหรับนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณครับสวัสดีครับ